มาเป็นพี่ใหญ่
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ
จะกลับไป แข่ง บ้าน เอา ผู้ใดปรบมือให้มีงามดีขอให้เมื่อดีเมื่อสินทุกทุกท่านครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ สำหรับเสียงปรบมือครับขอบคุณสำหรับแรงเชียร์แรงใจของพี่น้องบ้านเฮานะครับ น่านที่ปีหนครับซ่วม ลูกหลานมอลองมอล่ำ ทีมงานเสียงกังวานครับสิได้เอาผลการทำงานนะครับมาฝากพี่ฝากน้องทางอุบลก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเมื่อนี้ลูกเต้าเราหลานนะครับถือว่ามาเป็นลูกเป็นเต้าได้มาฝากการฝากงานมาฝากผลงานด้านหน้าเวทีครับพี่น้องอยากได้มูลูกมูหลานครับหมอลำหัวตะตั้งไม่ปีกายนี่ครับหัวตะได้ปีที่สอง กะเพิ่งเริ่มว่าเด็กน้อยก้าวที่สองก็ว่าได้ครับฝากเป็นลูกเป็นเต้าอีกจากวงหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องสนอกสนใจนะครับราคาบ่แพงครับคุยกันได้นะครับนั่นแหละครับหัวหน้าผู้นั่นแหละครับสลาวุธนั่นแหละ คุยกับเราได้ครับผู้ใดอยากจัดการจัดงานพี่น้องมีบุญมีงานนะครับบุญบ้านไม้ถึงบ้านเก่าเผาบ้านเก่านั่นเสียครับบุญบ้านเขากี้นั่นเสียครับบุญเดือนสี่บุญเดือนสามจัดเลยครับ คนรอที่บ้าน จะหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จะปล่อยสีลงบ้าน รอก่อนนานเกินน้อง เมียเผลอเกินไปไหม ถึงว่าเป็นเมียใหญ่ มีกายแก่น้องเป็นเมียอาย อยากรักกันเด้น้อง คนงาม ขอเสียงขี่เรานะแล้ว เพลงใดเนาะไทยอุบล มามามาครับออกมาครับ เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสาวไว้ เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วง ใจอยู่ทุกวันเวลา เรื่องทุกพยายามไม่ใช่กลัว เพื่อครอบครัวให้แก่เขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะ พี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจโอ้สูงครับ ขอบคุณครับ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้า เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยฝากเคยปล่อยคนใจคอยขอเวลาพี่บางละครั้งน้องเมียเขาคอยและเจ้าลูกเมียสองคนทำกันมานะโดนเป็นปีร้อยราว ตัวประชนเขาตาว เพราะพี่น้อยยังถือว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ ขอบคุณครับ เป็นจังใดคือว่าเป็นเมียอาย เป็นจังใดคือว่าเป็นเมียอายบ่หมายว่าปล่อยอดทนเด้อผู้หน่อยใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจะจอบลอยลงบาทมาพี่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 คิดถึงตาหวานขอบคุณครับผม ถูกแฟนเขา ครับผมโอ้เดี๋ยวน้องบอมเบ้ออกมาครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับวันนี้พี่น้องมาร่วมบุญร่วมงานกันขอให้มีความสุข มีความสุขและมีความสุขครับ เอาเขาจวดกันต่อครับ